English on Tour ร่วม on tour โดย The New Mu X แป๊บนึงนะ รอก่อน รอก่อน ภาษาอังกฤษเนี่ยจะพูดยังไงให้ดูสุภาพ วันนี้มาดูกันค่ะ หลายคนอาจจะนึกถึงคำว่า wait ที่แปลว่ารอนะคะ เช่น wait a minute รอหน่อยนะยู แต่จริงๆ แล้วเนี่ยมีอีกหลายคำเลยค่ะที่ดู nice กว่า wait คำแรกก็คือ hang on hang on เช่น could you hang on รอสักครู่หนึ่งได้ไหมคะ หรือจะบอกว่า one moment please one moment please สักครู่นะคะ และสุดท้ายเนี่ยให้เขารอก็อย่าลืมกลับไปหาเขาด้วยนะคะ เราสามารถบอกเขาได้ค่ะว่า I will be with you shortly แปลว่าเดี๋ยวอีกแป๊บหนึ่งเนี่ยจะกลับมา be with you นะคะ รอแป๊บหนึ่งเดี๋ยวมา จะบอกให้ใครรอ อย่าลืมเอาคำว่า hang on one moment please และ I'll be with you shortly ไปใช้นะคะ ส่วนคำอื่นนะคะ รอแป๊บ เดี๋ยวพรุ่งนี้กลับมาเจอกันค่ะ ความสนุกสนานในวันนี้ขอขอบคุณ The New Mu X ที่พาเราร่วม on tour ไปด้วยกันนะคะ สวัสดีค่ะ